เกิดเหตุภัยพิบัติฉุกเฉินเนี่ยหน่วยนี้เนี่ยเข้าถึงก่อน
เป็น hardcore ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเลย
เป็นพี่เลี้ยงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ด้วย
เป่านกหวีดปิดเนี่ยทุกคนรู้บทบาทหน้าที่ใครจะเข้าก่อนเข้าหลังใครมีบทบาทหน้าที่
ถ้าเกิดพรุ่งนี้มะรืนนี้มันเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่หาดใหญ่สงขลาหรือจุดไหนก็แล้วแต่ในสงขลาเนี่ย พี่ๆเหล่านี้ที่อยู่ใกล้ๆผมใกล้ๆผอ.เนี่ยพร้อมเข้าทำงานพื้นที่หมดเลย
วิกฤตพอสมควร ภัยต่างๆค่อนข้างมากนะยังมีพันธมิตรอีก
ภัยเรื่องของความมั่นคงเกี่ยวไหมฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือเที่ยงทอล์คครับวันนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษครับอยู่กันกลางลำน้ำครับแล้วก็ผมนั่งพูดคุยอยู่กับว่าที่พันตรีธีระสันติเมธีครับผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 12 ดูแลพื้นที่ 5 จังหวัดในภาคใต้ตอนล่างสวัสดีครับผอ.ครับผมขออนุญาตเรียกผอ.ก็แล้วกันฮะวันนี้เราอยู่ตรงไหนที่ไหน รบกวนผอ.บอกคุณผู้ชมสักนิดฮะ
ครับ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 12 สงขลานะครับก็ตอนนี้เราเฝ้าระวังเต็มที่ในเรื่องอุทกภัย
ครับ
นะครับเพราะว่าเข้าสู่ฤดูฝนของภาคใต้
ฮะ
เราก็เอาเจ้าหน้าที่มาเตรียมความพร้อมนะฮะ
ครับ
มีการซ้อมการใช้เรือ
ครับ
เรือท้องแบนเรือยนต์เร็วเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย
อืม ครับ ครับ
นะครับเราซ้อมกันอยู่ที่คลองวงนะฮะ
ครับ
ใกล้กับถนนลพบุรีราเมศนะฮะอำเภอหาดใหญ่สงขลาเนี่ยนะครับ
ครับ อืมฮะ ครับเราอยู่ในพื้นที่ของหาดใหญ่จังหวัดสงขลาที่คลองวงครับคุณผู้ชมครับเหตุผลสำคัญเลยที่ผมมานั่งสนทนากับผอ.วันนี้อย่างที่รู้ว่าบ้านเราเนี่ยพฤศจิกาธันวาฝนมา ลมก็แรงน้ำท่วมเนี่ยก็เสี่ยงหลายพื้นที่ฉะนั้นการซักซ้อมการเตรียมความพร้อมวันนี้เอาเฉพาะเรือลำนี้มันคือเรืออะไรยังไงก่อนผอ.บอกให้คุณผู้ชมเข้าใจก่อนเพราะหลายคนอาจจะได้ประสบพบเจอกับเรือลำนี้แน่ๆในบางพื้นที่
ครับเรือลำนี้เป็นเรือที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเพิ่งมอบให้กับศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 12 สงขลาเนี่ยจำนวน 4 ลำด้วยกันเพิ่งได้รับมาใหม่ๆเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง
ครับ ฮะ ครับ
เราก็มาเตรียมความพร้อมเป็นเรือยนต์เพื่อจะช่วยเหลือผู้ประสบภัยเป็นเรือเร็วที่สามารถจะไปรับคนเจ็บคนป่วย
ฮะ ครับ อืม ฮะ
ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ติดค้างอยู่ในกรณีที่
อืม
ออกจากพื้นที่ไม่ได้น้ำท่วมนะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็ไปสามารถจะส่ง ถุงยางชีพอุปกรณ์ต่างๆนะฮะ
ครับ
ให้กับผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ตามบ้านต่างๆได้
ครับ
ซึ่งเรามีทั้งหมด4ลำด้วยกัน
อืม
และท่านนายกยังให้เรือท้องแบนจำนวนทุกของอีกมาอีก20ลำ
ครับ ฮะ
นะครับตอนนี้เราก็มีศักยภาพพอสมควรในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในส่วน
ครับ
ตอนนี้นะฮะ
อืมครับ
เรามีเรือทั้งสิ้นตอนนี้นะฮะเรือท้องแบน 80ลำ
ครับ เรือท้องแบนกี่ลำนะฮะ
แล้วก็เรือ80ลำแล้วก็ได้มาใหม่เนี่ย
80ลำฮะ
อีก4ลำเป็นเรือเร็วเนี่ยนะครับแล้วก็ยังมีเรือเรียกว่าเรือพายสำหรับแจกประชาชนไว้ใช้อีก
อีก4ลำอืม อ่าฮะ
ตอนนี้มี427ลำ
427ลำ
สามารถจะช่วยถ้าเกิดเหตุพื้นที่ต่างๆเนี่ยเขาเอาไปใช้ได้
ครับ อืมฮะ
สามารถนั่งได้2คน3คน
ครับ
หรือใช้จ่ายใช้เดินทางเข้าออกขณะน้ำท่วมได้
สัญจรไปมาถ้าเวลาน้ำท่วมในหมู่บ้านในชุมชน
ครับเราก็ยังมีอุปกรณ์อื่นๆนะ
ครับ ฮะ
เรียนให้ทราบเลยนะอย่างเช่น
ครับ
รถสุขาเคลื่อนที่นะฮะ
จำเป็นมากแล้วหน้าน้ำท่วม
เรือ ประมาณ50 นะฮะ50ชุดนะฮะ
ครับ ฮะ
เรือ เครื่องยนต์ต่างๆเช่นเรือติดเครื่องต่างๆอีก50ลำ
ครับ อืม
เรือลักษณะติดเครื่องอย่างเงี้ยสามารถจะเข้าไปช่วยในพื้นที่ต่างๆ
ครับ พูดถึงเรื่องเสื้อชูชีพครับผอ.ตอนนี้เรามี จำนวนมากน้อยแค่ไหนในเรื่องการเข้าไปอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประสบภัย แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจในช่วงที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นครับผอ.ครับ
ครับเราก็เตรียมไว้ประมาณ 200-300 ตัวนะ
ครับ
ใช้กับเจ้าหน้าที่เราปฏิบัติงานด้วย
ฮะ
แล้วสามารถสนับสนุนพี่น้องประชาชนเวลาออกไปช่วยเหลือเขาก็ดีอะไรก็ดีนะฮะเขาจะได้ใช้ได้ในบางส่วน
ครับ อืม
เขาอยู่ในพื้นที่ที่ว่าเสี่ยงภัยฮะเราก็อาจจะให้การสนับสนุนได้นะครับ
ครับ ครับ ในนี้อันนี้คือส่วนของอุปกรณ์ที่จะได้ใช้เฉพาะหน้าเวลามันเกิดน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นเรือเสื้อชูชีพถ้าเป็นเรื่องของเครื่องจักรกลอื่นๆครับผอ.ครับตอนนี้เป็นไงบ้างศูนย์ปภ. K12
ครับเราก็มีรถบรรทุกขนาดใหญ่สำหรับอย่างน้ำท่วมหาดใหญ่เนี่ยเราก็เอารถมาบริการประชาชนรถล้อสูงนะฮะใช้รถ
ฮะ ครับ ฮะ
GMC
ครับ
4 คันด้วยกันนะสำหรับรับส่งผู้โดยสารต่างๆมีเครื่องสูบน้ำ
ครับ อืม
มีประมาณ 16 เครื่องสามารถจะสูบน้ำในพื้นที่ที่ว่ามันเสี่ยงหรือน้ำท่วมอะไรเงี้ยนะฮะมีสะพานเบรี่ถ้าถนนขาดนะ
ครับ ครับ อืม ครับ
มีประมาณ200 เมตรนะแต่ก็ใช้อยู่บางส่วนใช้อยู่
ครับ อืม ฮะ
นะครับมีบ้านน็อกดาวน์ตอนนี้เหลืออยู่
อืม
23 หลังสำหรับบ้านที่มันพัง
ครับ อืม
ให้ประชาชนมาอยู่ได้เรามีเต็นท์อีก
ครับ
300 กว่าเต็นท์
ครับ
สำหรับเป็นที่พักชั่วคราวของประชาชนนะฮะสามารถอยู่ได้เต็นท์ละ1ครอบครัว
อืม ครับ ฮะ
นะครับก็มีรถตรวจการ
ครับ
รถกู้ภัยต่างๆนะรถกู้ภัยเคลื่อนที่เร็วสำหรับช่วยเหลือ
อืม ครับ
อีก 14 คัน
ฮะ
มีรถผลิตน้ำดื่มนะ 2 คันด้วยกันสำหรับแจก
ครับ อืม
ผลิตน้ำ
ครับ
สะอาดบริสุทธิ์มาให้ผู้ประสบภัยได้ใช้
อืม
นะครับมีรถส่องสว่างสำหรับจะผลิตไฟฟ้าให้พี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ ฮะ ครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีชุดที่เราอยากจะโชว์คือชุดเผชิญเหตุ
อืม
ชุดเผชิญเหตุแล้วก็ชุด ERT เนี่ย
ครับ
เรามีประมาณ 30 คนนะและสามารถ
ครับ
เสริมได้อีกถึง 50 คน
อืม ครับ
นะครับ
สำหรับชุด ERT ครับผอ.ครับมีความพิเศษกว่าหน่วยอื่นๆมีความสำคัญยังไงครับผอ.ฮะอธิบายให้คนที่เขาติดตามรายการตอนนี้ได้เข้าใจหน่อยว่าหน่วยนี้เนี่ยมันเฉพาะกิจจริงๆยังไงฮะ
ชุด ERT เนี่ยคือชื่อทางการคือชุดเผชิญเหตุในภาวะวิกฤต
ครับ อืม
นะครับเป็น hardcore ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเลย
ครับ
เราฝึกเจ้าหน้าที่นะฮะซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นคนหนุ่มอายุไม่เกิน 35นะรับสมัครขึ้นมา
ฮะ อืม อันนี้ต้องคัดอายุด้วย
เพื่อจะได้คนหนุ่ม
ฮะ ครับ
มาทำงาน
อืม
มีการฝึกอบรมนะฮะหลักสูตรเนี้ยหลักสูตร
ฮะ
ERT เนี่ยเป็นหลักสูตรมาตรฐานนะ
ครับ อืม
ฝึกหลายเดือนนะครับฝึก
ฮะ
ทางกองทหารช่างที่ราชบุรีนะฮะ
ครับ ฮะ
ฝึกกับวิไลป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของกรมปภ.เรา
ครับ
ฝึกเทคนิคในการเข้าไปเผชิญเหตุการเข้าไปแก้ไขสถานการณ์ภัยต่างๆเนี่ย
อืม
อย่างหลายภัยด้วยกันทุกภัยที่เราเผชิญอยู่สามารถจะทำได้
ครับ ครับ
ที่จะทำยังไงให้สามารถสงวนชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน
ฮะ
ให้ได้ที่สุดเข้าไปถึงพื้นที่ได้เร็วที่สุด
ครับ
แล้วก็ปลอดภัยที่สุดด้วยนะฮะ
อืมครับ
ซึ่งที่หาดใหญ่เรานี่นะที่ศูนย์เรานี่ก็ มีอยู่ 30 คน ทำงานอย่างต่อเนื่องนะ
ครับ
ในยามปกติก็มีการฝึกซ้อมนะมีการเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์
อืม ครับ
นะครับก็เป็น สิ่งที่เราภาคภูมิใจพอสมควรในส่วนตรงนี้ที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ทันทีนะครับ
ฮะ อืม พี่น้องประชาชน ครับ ถือว่าเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วเป็นชุดจรยุทธ์ของปภ.เลยถ้าว่ากันอย่างนั้นเกิดเหตุภัยพิบัติฉุกเฉินเนี่ยหน่วยนี้เนี่ยเข้าถึงก่อน
ก่อน
ทุกภัยเลยไม่ใช่เฉพาะน้ำท่วมวาตภัยดินโคลนถล่มเนี่ย
ครับภารกิจหลักตรงนี้เราก็ดับเพลิงเป็นเจ้าพนักงานดับเพลิงด้วย
ภัยทุกชนิดเนี่ย ดับเพลิงก็ทำได้
โอ้ทำได้อย่างดีเลย
คือคุณผู้ชมครับหน่วยนี้เนี่ยไม่ได้เจอหน้าค่าตากันเฉพาะช่วงหน้ามรสุมเท่านั้นแต่ว่าตลอดทั้งปีเกิดเหตุภัยพิบัติอะไรก็ตามแต่ชุดนี้พร้อมเผชิญเหตุ
ชุดเผชิญเหตุ
เป็นชุดที่ต้องบอกว่าเป็นหัวใจของปภ.เลยว่าอย่างนั้น
ครับ
ครับผอ.ทีนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าปภ.เขต12เนี่ยพูดถึงแล้วเนี่ยดูแลพื้นที่ครอบคลุมกี่จังหวัดกันแน่ครับผอ.เอาตอนนี้หลายคนบอกเอ๊ะดูทั้งภาคใต้หรือเปล่าหรือว่าเอาแค่5จังหวัด5จังหวัดแล้วนับจังหวัดไหนบ้างครับผอ.ฮะถ้าไม่นับสงขลาเนี่ยดูแลอยู่แล้วล่ะ
ครับในกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยเรามีศูนย์เขต
มีจังหวัดไหนอีกฮะ
18 เขตด้วยกัน
18 เขต
ของเรานี่เขต 12ดูแลภาคใต้ชายแดนนะครับคือจังหวัดสงขลายะลานราธิวาสปัตตานี
ฮะ ครับ ครับ
สตูล
สตูลอ่ะฮะ
นะฮะก็เป็นจังหวัดที่ค่อนข้างจะ วิกฤตพอสมควรมีภัยต่างๆค่อนข้างมากนะครับ
<laughs> ครับ
พื้นที่ที่เสี่ยงภัยหลายๆเรื่องนะซึ่งเราก็เป็นชุดที่ว่าเป็นความหวังนะของกรมเลย
ครับ ครับ
ก็เป็นชุดที่ช่วยฝึกนอกจากนั้นยังช่วยฝึกพวกอบต.เทศบาลจังหวัดต่างๆที่เรารับผิดชอบ
ฮะ ครับ
เป็นครูฝึกของ เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ด้วย
เป็นพี่เลี้ยงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ด้วย
ครับ
ก็ต้องฝึกก็ต้องสอนก็ต้องถ่ายเทความรู้ให้เขาด้วยก็จะได้ทำงานร่วมกันถามต่อเลยครับผอ.ครับนอกจากพื้นที่ในสงขลาสตูลมันลงไปถึง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยภัยเรื่องของความมั่นคงเกี่ยวไหมฮะ
เรารับผิดชอบทั้งหมด18 ภัยใน 18 ภัยก็มี
18 ภัย
4 ภัยที่เป็นภัยด้านความมั่นคง
ครับ
คือภัยจากการก่อการร้ายภัยจากการจลาจล
อืม ครับ
ภัยจากการก่อวินาศกรรม
ฮะ
นะฮะภัยจากสงครามนะฮะ
อืม ฮะ
เราก็มีการฝึกมีการซ้อมแผนสอนซ้อมแผนการพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลัง
ครับ อืม
ซึ่งเราก็ไปช่วยในพื้นที่
ครับ
เป้าหมายอยู่ตลอดเวลานะครับ
ครับ แสดงว่าเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเนี่ยภัยทุกชนิดเนี่ยแทบจะครอบคลุมในชีวิตประจำวันของคุณผู้ชมครับเจอเหตุฉุกเฉินผมสมมุติคิดอย่างร้ายๆถ้าเกิดพรุ่งนี้มะรืนนี้มันเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่หาดใหญ่สงขลาหรือจุดไหนก็แล้วแต่ในสงขลาเนี่ย พี่ๆเหล่านี้ที่อยู่ใกล้ๆผมใกล้ๆผอ.เนี่ยพร้อมเข้าทำงานพื้นที่หมดเลย
เข้าทำงานเรามีแผนเป็นแผนเรียกว่าของกรมเลยนะฮะแผนระดับประเทศนะฮะระดับกรมระดับจังหวัดนะฮะระดับอำเภอ
อืม ฮะ ครับ ฮะ
ระดับท้องถิ่น
อืม
แต่ละแผนเนี่ยมีหน่วยงานต่างๆทั้งตำรวจทหาร
ครับ
นะทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานกระทรวงทบวงกรมต่างๆที่เกี่ยวข้อง
อืม
เราจะแบ่งงานกันทำ
ครับ
รู้ว่าใครจะเข้าก่อนเข้าหลังยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นจะมีผู้บัญชาการเหตุการณ์
ครับ
ครับผู้บัญชาการเหตุการณ์ก็คือผู้ว่าการจังหวัดก็ดีนายอำเภอก็ดีหรือ
อืม ครับ
นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย
ฮะ ฮะ
เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นเขาจะเป็นคนสั่งการบัญชาการเหตุการณ์สั่งใช้กำลัง
ครับ อืม
ซึ่งเป็นไปตามแผนที่เราพร้อมอยู่แล้วพอเป่านกหวีดปิดเนี่ยทุกคนรู้บทบาทหน้าที่ใครจะเข้าก่อนเข้าหลังใครมีบทบาทหน้าที่อย่างไร
ครับ อืม ครับรู้ภารกิจตัวเอง
ในแต่ละภัย รู้ภารกิจของทำอย่างไรให้
อือ
พี่น้องประชาชนได้รับการช่วยเหลือ
ครับ
สูญเสียน้อยที่สุดนะฮะ
อืม
ทั้งชีวิตและทรัพย์สินนี่คือเป้าหมายของเรา
อือ
เสร็จแล้วก็ได้รับการฟื้นฟูช่วยเหลือให้กลับสู่สภาพปกติโดยเร็ว
โอ้โห คือเฉพาะหน้าเนี่ยก็ช่วย
ครับ
พอหลังจากภัยพิบัติผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยฟื้นฟูเยียวยาเราก็ทำอีก
ถ้าทำตั้งแต่ก่อนเกิดภัย
ฮะ
ขณะเกิดภัยและหลังเกิดภัยนี่คือภารกิจของเรา
ครับ ผมถามหน่อยตอนนี้เนี่ยช่วงเฝ้าระวังเลยนาทีฉุกเฉินของภาคใต้ของสงขลาบ้านเราของพื้นที่5จังหวัดในเขตดูแลรับผิดชอบของผอ.เนี่ยตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยห้ามลาห้ามป่วยเลยไหมฮะ
ป่วยไม่ได้ลาไม่ได้ตอนนี้
<laughs> พฤศจิกาธันวาเนี่ยห้ามไปไหนเลย
เป็นช่วงที่จะมีอุทกภัยในพื้นที่
ครับ
โดยเฉพาะอุทกภัยวาตภัย
อือฮึ
ในลุ่มน้ำซึ่งรับผิดชอบอยู่นะฮะลุ่มน้ำสะเดาลุ่มน้ำเทพาลุ่มน้ำสะกอมลุ่มน้ำ
ครับ อือฮึ
ทะเลสาบสงขลาลุ่มน้ำปัตตานีลุ่มน้ำบางนารา
ครับ อืม โอ้โห
ลุ่มน้ำโกลก ลุ่มน้ำสายบุรีที่เรารับผิดชอบ
ฮะ อืม
อันนี้พร้อมที่เข้าไปในพื้นที่
ครับ
ตลอดเวลาและมีการเฝ้าระวังวันนี้เรามีมิสเตอร์เตือนภัย
อ่า
ในทุกหมู่บ้านหมู่บ้านละ2คนที่เป็นหมู่บ้านเสี่ยงภัยเขาจะรายงานเหตุการณ์ต่างๆมาให้เราตลอดสถานการณ์ต่างๆนะครับเรายังมีอปพลอีกประมาณ
ครับ อืม ครับ อืม
20,000 กว่าคน
ครับ
อาสาสมัครป้องกันภัยพลเรือนที่เรารับผิดชอบอยู่ที่จะเป็นแนวร่วมในการ
ครับ
ทำงานร่วมกับเรา
อืมฮะ
นอกจากนั้นเรายังมีเขาเรียกว่า1ตำบล1ชุดกู้ภัยโอโทส
อืม ครับ
ซึ่งเราไปฝึกไว้นะทุกตำบลในเขตรับผิดชอบของเราเนี่ยนะฮะ
ฮะ ครับ อืม ครับ
อย่างน้อยตำบลละ10คน
ครับ
เป็นเครือข่ายที่จะต้องทำงานเวลาเกิดภัยพิบัติต่างๆยังมีพันธมิตรอีก
อืม ครับ
พันธมิตรของเราก็คือหน่วยทหารทหารบกทหารเรือทหารอากาศและตำรวจตชด
ครับ
ทหารบกเนี่ยเราตั้งเป็นกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยทุกหน่วยทหารในพื้นที่ก็จะประสานงานในการปฏิบัติร่วมกับเรา
อืม
ทางกองบิน
ครับ
ของ ที่หาดใหญ่นะฮะแล้วก็หน่วยของทหารเรือ
ฮะ โอ้โห
กองทัพเรือภาคที่2ก็จะมีหน่วยบรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ
เครือข่าย
และตชดของเรา
เยอะมากเลย
เครือข่าย
เครือข่ายพันธมิตร partner ในการทำงานเพื่อบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนที่ทำงานร่วมกับปภ.เขต 12เนี่ยเยอะมากทั้งภาครัฐภาคเอกชนอีก
ยังมีภาค เอกชนยังมีอาสาสมัครต่างๆเนี่ยก็เป็นเครือข่ายร่วมกับเรา
อือหือ เพียบเลย
กาชาด
ครับ
มูลนิธิเพื่อนพึ่งพา
ฮะ
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์เข้าไปช่วยเหลือด้วยกัน
ครับ โอ้โหถือว่าทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันก็คือช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคุณผู้ชมครับช่วงนี้เนี่ยได้ทำความรู้จักกับปภ.เขต 12 มาพอสมควรแล้วครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าจะได้เห็นภารกิจของพี่ๆที่อยู่แวดล้อมผมเนี่ยนะฮะแล้วก็ยังมีอีกหลายชีวิตที่ไม่ได้เจอหน้าค่าตาเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเวลาเขาซักซ้อมเวลาเขาเตรียมความพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อในเที่ยงทอล์คครับ เนี่ย อาหารการกินข้าวสารอาหารแห้งทั้งหมด ของเราพร้อมไหมฮะ
เป็นช่วงวิกฤตของภาคใต้
อือครับ
เฉพาะในช่วงนี้นะฮะ
ครับ พร้อมอ่ะพร้อมมากด้วยณเวลานี้
ไม่หมด สามารถขยายได้ทันที ทุกอย่างต้องพร้อม
ครับ
ก่อนเกิดภัยขณะเกิดภัยเราจะได้เข้าไปชาร์จงานเข้าไปลุยได้ทันที
ปีนี้ผอ.จะมี สักกี่ลูก
เนี่ยท่านเตรียมเอาไว้เลย
คุณผู้ชมครับได้รู้จัก ตัวตนของปภ.เขต 12 แล้วครับหลายคนบอกว่าเวลาน้ำท่วมเนี่ยคิดถึงจริงๆกับปภ.เขต 12 เดี๋ยวผมจะถามผอ.ต่อเลยว่า เวลาเจ้าหน้าที่เขาทำงานสมมุติ น้ำท่วมหาดใหญ่ ช่วงปลายปีนี้เกิดน้ำท่วมใหญ่คล้ายๆกับปี 2553 ที่ผ่านมาเริ่มเลยจะทำงานยังไงครับผอ.จะบัญชาการจะสั่งการเจ้าหน้าที่ทีมงานของปภ.เขต 12 ยังไงฮะผอ.ฮะ
ทุกปีที่เข้าสู่ฤดูฝนนะเราจะมีการตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจ
ครับ
ขึ้นที่ศูนย์เพื่อติดตามสถานการณ์
ครับ
ประเมินสถานการณ์นะครับเตรียมเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์อย่างที่เรามีการซ้อมในวันนี้คือเป็นการเตรียมพร้อมก่อนเกิดภัย
ครับ ครับ
ทุกอย่างต้องพร้อม
ครับ
ก่อนเกิดภัยขณะเกิดภัยเราจะได้เข้าไปชาร์จงานเข้าไปลุยได้ทันที
ครับ
นะครับหลังเกิดภัยเราก็จะมีการฟื้นฟูนี่คือขั้นตอนในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ครับ
นะครับในแผนก่อนเกิดภัยเนี่ยหลังจากที่เราตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจ
ครับ
เตรียมการเนี่ยเราจะมีการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆที่มีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆเฝ้าระวัง
ครับ
นะฮะภัยเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น3ระดับ
ครับ
4ระดับด้วยกัน
อืมสี่ระดับ
นะครับ ระดับที่ทำได้สามารถแก้ไขได้ในระดับท้องถิ่น
ครับ
ก็มีผู้บัญชาการเหตุการณ์คือตัวนายกอบต
ครับ
หรือนายกเทศบาล
ฮะ
ในระดับอำเภอก็มีภัยระดับ2ขึ้นมาเนี่ยอำเภอแก้ไขได้
ครับ
ระดับ3จังหวัดแก้ไขได้ระดับ 4นี่ต้องถึงระดับชาตินะครับ
อืม อืมครับ
ในระดับจังหวัดเนี่ยนะท่านผู้ว่าการจังหวัดสงขลาเนี่ยกำหนดไว้เลยถ้าหากว่าภัยถึงระดับที่
ฮะ
ทางจังหวัดเช่นเกิดอุทกภัยทั้งจังหวัดเกิดพายุขนาดใหญ่เนี่ย
ครับ อืม ฮะ
ท่านจะมาตั้งกองบัญชาการเหตุการณ์ส่วนหน้า
ครับ
ที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต12สงขลา
อืมครับ
ซึ่งมีการบัญชาการเหตุการณ์เรามีการเฝ้าระวังตลอดเวลามีการมีระบบสื่อสาร
ฮะ ครับ
ประสานงานกับอำเภอต่างๆได้
อืม
ทั้งจังหวัดนะครับซึ่งในจังหวัดสงขลาเนี่ยเราแบ่งออกเป็น4โซนด้วยกัน
ครับ ครับ
นะครับโซนทางคาบสมุทรสงขลานะอำเภอระโนดอำเภอสทิงพระ
อ่า ฝั่งคาบสมุทรสทิงพระ
กระแสสิน สิงหานคร
ครับ
ก็มีที่กองบัญชาการกองเรือภาคที่2จะเป็นที่ตั้งอยู่ตรงนั้น
จะไปดูแลตรงนั้นอ่าฮะครับ
ในเขตทาง4อำเภอตอนล่าง
ฮะ
จะนะเทพาสะบ้าย้อย อำเภอ
ไปฝั่งทางนาทวีฮะอือฮึ
นาทวี ก็จะมีกองบัญชาการอยู่ที่ตชด.นะฮะ
อ๋อจะมีค่ายตชดที่นาทวีอยู่
ที่นั่น ครับที่นาทวีที่เขามีเกียรติ
ครับ อือฮึ ครับ
ในเขตของอำเภอบางกำอำเภอย่านเนี้ยนะฮะ
อือฮึ ครับ
อำเภอหาดใหญ่
ฮะ
สงขลาเนี่ยก็จะมีที่มณฑลทหารบกที่ 42 ค่ายเสนาทรง
42 อือฮึครับ
เขตอำเภอสะเดาเขตทางคลองห้วยโข่งก็จะมีที่ตั้งอยู่ที่ศูนย์ปภเขต
ครับ ฮะ
12 สงขลา
อืม
ซึ่งรับผิดชอบในพื้นที่ตรงนี้
ครับ
นะเรียกว่าเป็นแบ่งโซนกันรับผิดชอบ
อ่าฮะดูแลรับผิดชอบทั้งจังหวัดครอบคลุมทั้ง16อำเภอก็กระจายกันตามจุดต่างๆถ้า ผมก็สมมุติอีกนะฮะคุณผู้ชมครับถ้ามันเกิดน้ำท่วมจริงๆอย่างนี้เนี่ยที่ปภเขต12ซึ่งจะเป็นพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมอยู่แล้วตรงนั้นเนี่ย นอกจากเรื่องของการบัญชาการของหน่วยงานภาคราชการแล้วการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ใกล้เคียงหรือว่ารัศมีบริเวณนั้นตรงนั้นรองรับได้ไหมฮะ
ครับเราตรงนี้เป็นจุดที่เราตกลงกับทางเทศบาลนครหาดใหญ่เป็นจุดจอดรถนะฮะ
ฮะ อืม
เวลาน้ำท่วมหาดใหญ่รถในหาดใหญ่รถจอดมันก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นศูนย์อพยพ
ครับ ครับ
ผู้คนที่จะมาพักอาศัยอยู่ในศูนย์ได้เป็นที่จอดรถได้เป็นพันคัน
อืม ครับ
นะครับนี่คือส่วนหนึ่งเราก็จะมี อุปกรณ์เสบียงต่างๆนะตั้งเป็นศูนย์อพยพเนี่ยต้องมีปัจจัย4 อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย
ครับ อือฮึ ครับ
ที่หลับที่นอนให้พวกเขาสามารถจะบริการได้ส่วนหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วก็เป็นศูนย์บัญชาการส่วนหน้าของจังหวัดพร้อมที่จะส่งอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือไปช่วยที่อื่นได้
อืม ครับ อืม
ตลอดเวลา
คือจุดไหนเจอหนักเบาหนักมากก็ ส่งอุปกรณ์ไปช่วยส่งกำลังพลไปช่วยทีนี้ถามด้วยครับผอ.ครับเรื่องของ ปากท้องเวลาเจอปัญหาภัยพิบัติธรรมชาติเนี่ย อาหารการกินข้าวสารอาหารแห้งทั้งหมด ของเราพร้อมไหมฮะ
เรื่องนี้พร้อมเราคือเรามีงบเขาเรียกว่างบกชกจงบช่วยเหลือผู้ประสบภัยระดับจังหวัดระดับอำเภอ
ฮะ ครับ อืม ครับ
นะครับในณวันนี้เรามี 20 ล้านต่อหนึ่งเหตุการณ์พอเกิดภัยปุ๊บเนี่ยท่านผู้ว่าการจังหวัดสามารถประกาศภัยพิบัติ
ฮะ ครับ
เราสามารถจะใช้เงิน ในเบื้องต้นเราได้ตกลงกับท้องถิ่นเทศบาลอบตในพื้นที่ประสบภัยใน 3 วันแรกเนี่ย
ครับ
ทางท้องถิ่นสามารถจะช่วยเหลือเบื้องต้นได้ก่อน
ฮะอืม
ข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าที่พักผ่อนอาศัยใช้งบเบื้องต้นในการ
อืม
ให้ปัจจัยสี่กับเขาให้เขาอยู่ได้
ครับ
ในระดับต้นรวมทั้งค่าเจ็บป่วยรักษาพยาบาลอะไรเนี่ยแต่ไม่พอส่วนใหญ่จะไม่พอเกิน 3 วันเนี่ยก็จะใช้งบของจังหวัด
ครับ อือฮึ
ซึ่งเราก็มีความพร้อมในศูนย์เองเราก็ได้รับสนับสนุนจากส่วนกลางส่วนหนึ่งอย่างถุงยางชีพอะไรแต่สามารถช่วยได้ระดับหนึ่งแต่เราสามารถใช้งบ
ฮะ ครับ ฮะ
20 ล้านเนี่ยในมือผู้ว่าเนี่ย จัดซื้อ
อืม
ปัจจัยสี่ต่างๆความจำเป็นต่างๆหรือการช่วยเหลือ ค่าน้ำมันค่าเบี้ยเลี้ยงต่างๆเจ้าที่ที่ออกไปปฏิบัติงานนะ
ครับ อืม ฮะ
ความจำเป็นที่จะทำไงให้ประชาชนนะได้รับความ
อืม
การดูแลอย่างดีที่สุดนะเรามีงบถ้างบไม่พอขยายได้
ครับ อืม
20 ล้านเนี่ยนะครับ
อ๋อฮะ ก็พูดง่ายๆว่าพร้อมอ่ะพร้อมมากด้วยณเวลานี้
ไม่หมด งบไม่หมดสามารถขยายได้ทันทีนะครับ
ครับผมถามอีกหน่อยครับผอ.ครับผมได้พูดคุยกับอุตุก็ดีได้พูดคุยกับศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมของภาคเอกชนในหาดใหญ่ในสงขลาก็ดีผมก็จะเจอคำถามจากพี่น้องประชาชนฝากถามว่าปีนี้เนี่ยสถานการณ์สุ่มเสี่ยงไหมน่าเป็นห่วงไหมในขณะเดียวกันผอ.ก็คลุกคลีอยู่กับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนทุกองคาพยพในการเฝ้าระวังปัญหาน้ำท่วมปีนี้ผอ.จะมี สักกี่ลูกเอาอย่างนี้ดีกว่าจะมีเรื่องของพายุหรือเปล่า depression มาหรือเปล่าเอาแค่คาดการณ์มันมินเมไหมปีนี้ครับผอ.ฮะ
ปีนี้เราก็เฝ้าระวังนะ
ฮะ
เราก็ดูสถิติย้อนหลังนะครับมันก็เคยท่วม
ครับ อืม
ในเดือนเนี่ยประมาณพฤศจิกาธันวานะครับ
ครับ
เรามีคณะกรรมการเรียกว่าคณะกรรมการประเมินและวิเคราะห์สถานการณ์ภัย
ครับ
ประชุมกันทุกวันพุธนะฮะปกติจะประชุมกันก็ปีนี้ทางอุตุก็บอกว่าในเดือนพฤศจิกาเนี่ย
ฮะ ฮะ
30 วันเนี่ยจะมีฝนตก23 วัน
อือหือ
จะไม่ตก 7 วัน
ครับ
ซึ่งเราก็เฝ้าระวังตลอดและ
ฮะ
ณวันนี้นะฮะก็มีการเตือนภัย
ครับ
จากกรมอุตุแล้วว่ามีพายุเป็น
อืม
ยังไม่ถึงพายุนะเป็นกลุ่มความกดต่ำนะฮะอยู่ที่ปลายแหลมยวนกำลังเข้ามา
ครับ ครับ อืม
จะได้รับผลกระทบในจังหวัดชายทะเลตะวันออกทั้งหมดนะฮะรวมทั้งภาคตะวันออกด้วย
ครับ อืม ครับ
ซึ่งเราก็เฝ้าระวังในเต็มที่ก็คาดการณ์ว่าอาจจะมีสักหนึ่งลูกอย่างน้อยนะฮะ
ฮะ อันนี้เป็นอย่างน้อยนะฮะอืมครับ
อย่างน้อยก็ภาวนาไม่อยากให้มี
ครับ
เราก็ คาดว่าถ้ามันมีเราก็สามารถจะรับได้แต่ถ้ามา2ลูก3ลูกซ้อนมันอาจจะเหมือนเหตุการณ์ที่น้ำท่วมหาดใหญ่
อืม ปี 53
53 อีกนะครับ
2553อืม
แล้วก็เฝ้าระวังกันอย่างเต็มที่นะเพราะว่าเป็นช่วงวิกฤตของภาคใต้
ครับ อืมครับ
เพราะในช่วงนี้นะฮะช่วงนี้พายุจะลงต่ำนะฮะลงตรงภาคใต้ของประเทศไทยหรือมาเลเซีย
ครับ อืม ครับ เราก็มีโอกาสที่จะได้รับอิทธิพลบ้างไม่มากก็น้อยนะถ้าว่ากันอย่างนั้นที่บอกอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับไม่อยากให้ ตื่นตระหนกหรือว่าวิตกกังวลแต่อยากให้ตื่นตัวเพราะว่าตอนนี้อย่างที่ผอ.บอกตั้งแต่เริ่มว่าบ้านเราเนี่ยพฤศจิกาธันวาคมเนี่ยเป็นช่วงหน้าฝนเป็นช่วงมรสุมฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยเนี่ยจะเจอถี่เลยฉะนั้นการเตรียมการเอาไว้สำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงหรือว่าพื้นที่ลุ่มต่ำเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดไม่ใช่ว่าปภ.เนี่ยไม่ได้จะเข้าไปช่วยหรือไม่ช่วยยังไงแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยหนักเป็นเบาได้ถ้าคุณผู้ชมเตรียมการเอาไว้ระดับหนึ่งพี่ๆเหล่านี้ที่อยู่ใกล้ๆผมใกล้ๆผอ.เนี่ยพร้อมทุกคนแล้วฮะทุกนาทีเลยนะตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเพราะว่าผอ.บอกเลยว่าซ้อมกันมาตลอดหน้าแล้งก็ซ้อมหน้าน้ำก็ซ้อมซ้อมแทบทุกวันด้วยแล้วก็ไม่ใช่แค่ซ้อมณเวลานี้ก็จะมีอีกชุดหนึ่งเขาไปขุดลอกคูคลองอยู่ ตอนนี้ส่วนอื่นๆที่ไม่ใช่ชุดเจ้าหน้าที่ชุดที่อยู่บนลำเรือกับผมตอนนี้ส่วนอื่นเขาทำอะไรกันอยู่บ้างปภ.เขต 12
เราก็ได้งบต่อเนื่องมาตลอดเรียกว่างบป้องกันฟื้นฟูบูรณะแหล่งน้ำป้องกันอุทกภัยและภัยแล้ง
ฮะ ครับ อืม
เราจะได้มาขุดลอกคูคลองที่ว่าเป็นทางน้ำเพื่อให้น้ำไหลลงทะเลได้สะดวก
ครับ อืม
ก็ทำอยู่ทุกพื้นที่ 40 โครงการใน 5 จังหวัดที่เราทำอยู่
ครับ
ก็จริงๆมีเป็น100โครงการแต่เราได้งบประมาณนี้นะก็ทำ
ฮะ อืม ครับ
ตอนนี้ก็ทำอยู่ที่ควนเนียงอยู่ที่ในหลายพื้นที่นะที่ปัตตานีก็หลายโครงการ
ครับ อืม ครับ
นะที่กำลังทำอยู่
อืมก็มีหลายส่วนที่เราไปขับเคลื่อนไปดำเนินการอยู่
ครับ
อย่างพื้นที่ก่อนที่น้ำทั้งหมดจะไหลออกสู่ทะเลสาบตรงนั้นที่เขาบอกว่ามันตื้นเขินอยู่ปภ.จะเข้าไปขุดไปทำให้มันพร่องน้ำได้ดีขึ้นไหมตรงนี้เราเกี่ยวไหมครับผอ.ฮะ
เราก็ได้ทำมาทั้งปีนะ
ครับ
ก็หลายหน่วยงานไม่ใช่เฉพาะปภ.ทางชลประทานก็ดีทางกรมเจ้าท่าก็ดีเราได้ขุดลอกปากแม่น้ำปากคลองต่างๆอย่างในคาบสมุทรสงขลาเนี่ย
อืม ครับ
เราก็ไปของเราก็ไปขุดลอกปากแม่น้ำที่น้ำให้เพื่อให้น้ำไหลเข้าไหลออกสะดวกประชาชนได้ใช้ประโยชน์ตรงนั้นด้วย
ครับ ครับ
และขุดลอกคลองที่ให้น้ำระบายลงทะเลได้รวดเร็ว
ครับ
ในหลายพื้นที่นะครับ
อือฮึครับ
เป็นการที่จะช่วยเหลือในการป้องกันถือว่าเป็นการป้องกัน
อืม ครับ
ครับ
ถือว่าปภ.เป็นแนวรบที่สำคัญในช่วงที่เราเจอกับภัยพิบัติธรรมชาติแทบทุกรูปแบบอย่างน้อยวันนี้คุณผู้ชมก็ได้รู้จักหน่วยงานนี้มากขึ้นช่วงท้ายครับผอ.ผมมีเวลาเหลืออีกนิดหนึ่งผอ.จะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมคุณพี่น้องประชาชนที่ติดตามสถานการณ์อยู่ณเวลานี้ครับผอ.ครับเรียนเชิญฮะ
ภัยพิบัติต่างๆเนี่ยคนที่จะช่วยเหลือเราได้ดีที่สุดคือตัวเราเองนะครับผมก็อยากฝากพี่น้องประชาชนทุกท่านนะฮะ
ครับ
ให้ระวังติดตามสถานการณ์ข่าวสารว่าตอนนี้มันมีภัยอะไรนะฮะหรือว่า ทางกรมอุตุเขาประกาศยังไงอะไรเงี้ยให้ติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมอย่างคนพื้นที่ที่เคยเกิดภัยที่หาดใหญ่ก็ดีในพื้นที่เสี่ยงภัยใน5จังหวัดเนี่ยท่านเตรียมเอาไว้เลยนะฮะอุปกรณ์ต่างๆอุปกรณ์เกี่ยวกับการยังชีพในวันสองวันแรกถ้าเกิดภัยเราควรจะมีอะไรบ้างนะยารักษาโรคอาหารเบื้องต้น
ครับ ครับ อืม ฮะ
นะครับหรือว่าวิทยุสื่อสารหรือการที่จะเตรียมของที่ มีค่าต่างๆสามารถจะยกเอาไว้ที่สูงได้อะไรได้
ครับ อืม ครับ
เตรียมสถานการณ์เพื่อรองรับภัยตลอดนะฮะอันนี้ถือว่า
ก็เตรียมตัวเองให้พร้อม
เตรียมตัวเองให้พร้อมนะฮะ
ครับ
ว่าทางราชการหรือหน่วยต่างๆจะเข้าไปช่วยบางทีท่านสามารถจะช่วยตัวเองได้ดีกว่านะฮะแล้วก็เพื่อนบ้านติดกันเนี่ยเราจะมีอาสาสมัครในชุมชนต่างๆอปพลก็ดีโอโทส1ตำบล1ชุดกู้ภัยหรือเจ้าหน้าที่ของทางราชการนะผู้ใหญ่บ้านกำนันต่างๆเนี่ยสามารถจะช่วยท่านได้แจ้งข่าวสารได้นะครับเพื่อให้ทางราชการเข้าไปช่วยได้ทั่วถึงครับ
ครับ ครับ ครับผมคงไม่ต้องอธิบายความให้มากแล้วนะครับสำหรับปภ.เขต 12 เชื่อว่าวันนี้ทุกคนได้รู้จักหน่วยงานนี้เป็นอย่างดีผมกราบขอบพระคุณผอ.เป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติผมแล้วก็รายการแล้วก็ขอบพระคุณพี่ๆทีมงานทั้งหมดนะฮะที่สละเวลาจากการฝึกซ้อมมานั่งพูดคุยมาอำนวยความสะดวกให้ผมอย่าลืมนะฮะคุณผู้ชมครับเที่ยงทอล์กทุกเที่ยงวันชมพร้อมกันจันทร์ถึงศุกร์วันนี้เวลาหมดไปแล้วผมกับผอ.และพี่ๆเจ้าหน้าที่จากปภ.เขต 12 ทุกท่านลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ